วันนี้ผมจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟมุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคนผมไม่เคยนั่งไปทางนี้ครับผมเคยนั่งออกไปแต่ทางอ่า สวนจตุจักรครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูครับว่าแม่รถไฟนี้มุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ตื่นเต้นครับทุกคน <laughs> ยังไม่เคยเจอแล้วผมก็ยังไม่เคยนั่งแบบนี้ครับทุกคนโอ้รถไฟใต้ดินแล้วก็อยู่ใต้พื้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ โอ้โห อยากอยากอยากครับตื่นเต้นเหมือนกันครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งนะครับ โอ้โหนี่ครับจะเป็นเส้นนี้ก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับทุกคน เพราะว่า มันเป็นอย่างคือเป็นสีสายน้ำเงินสายม่วงสายเขียวเนาะเพราะว่า แต่ละเส้นแต่ละสายอ่ะมันจะบอกสีตำแหน่งมันไปเลยนะครับนี่เลยครับเอกลักษณ์อยู่เมืองไทยนะครับแยกแยะออกง่ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาดูนะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นแผนที่อยู่ทางรถเมืองไทยนะครับทุกคนโอ้นี่ครับ ครับมันก็จะเป็นออกแนวนี้เลยนะครับก็แสงไฟมันไม่ได้นะครับเจ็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 บนะครับสีสีขาวเกินครับ นี่ครับคอยก็จะนั่งสายสีม่วงครับนั่งปื๊ดมาตรงนี้ครับ แล้วคอยก็จะนั่งต่ออย่างนี้ครับบุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคนนี้ครับเดี๋ยวก็จะมาบุดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับทุกคนว้าวบุดเยอะครับ เนี่ยนั่งปื๊ดบุดมาอย่างนี้ครับ เนี่ยบุดเยอะครับตรงนี้ซ้ายนี้ก็บุดครับ โอ้โห นี่ครับมันมีอยู่หนึ่งสองสามครับทุกคนสี่ครับสีนี้ก็บุดเหมือนกันครับสายสี สายสีอะไรอะสายสีชมพูครับ ก็บุดเหมือนกันครับ นี่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรถไฟที่ทางมันจะเกิดขึ้นใหม่เนาะ น่าจะนะครับ สายสีม่วงก็เหมือนกันนะเห็นเขากำลังต่ออยู่ตรงนี้นะครับต่อไปไม้ปลายทางอยู่ครับ รถไฟอยู่ในประเทศไทยกำลังเกิดขึ้นใหม่เยอะครับนี่ครับเดี๋ยวก็จะเต็มด้วยรถไฟใหม่ๆขึ้นมาครับนี่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้ ตื่นเต้นครับทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟคันนี้ครับไปมุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคนเส้นทางเช่นนี้คือผมไม่เคยไปนะครับ ค่อยไม่เคยนั่งรถไฟออกไปเลยครับ โอ้ตื่นเต้นครับมันจะกำลังจะมุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคนกำลังจะมุดลงใต้ดินครับโอ้โหแบบ อัศจรรย์นะทุกคนว้าวรถไฟใต้ดินอยู่เมืองไทยทุกคน เฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันทุกคน ครับมีจันจอทีวีนะครับโอ้โห คือว่า อยู่เฮือนค่อยก็ยังขาดจอทีวีดูนะครับยังไม่มีครับค่อยก็อยากมีอยากมีตังเก็บซื้อให้พ่อแม่มากเลยนะครับเพราะว่าแม่พ่อค่อยก็เขาอยากดูมวยเนาะ อยากดูเรื่องอยากดูหนังแบบนี้ครับก็ยังบ่มีครับยังบ่มีจอทีวีดูเนาะ ค่อย ผมก็ว่าจะเก็บตังค์ซื้อให้เขานะครับแต่ก็ยังเลยครับยังบ่มีครับครับรถไฟกำลังมาครับทุกคนตื่นเต้นครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปนั่ง มุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคน ว้านี่ครับอยู่เมืองไทยนะครับเขาก็จะยืนต่อระเบียบต่อแถวกันแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้คนยังไม่เยอะครับเมื่อกี้คนเขาเพิ่งจะลงรถไปนะครับ เนี่ยกล้องวงจรปิดนะครับเห็นตลอดอย่างเงี้ยครับ แบบสวยครับนี่ครับกล้องวงจรปิดไลฟ์เลยนะครับนั่นแบบ โอ้โหจอทีวีแบบนี้ก็ร้ายครับ นี่ครับ มีม่วงบอกนะครับ ชัดทาง ทางอะไรทางสถานีไฟฟ้า อันนี้โอ้โหผมอ่านหนังสือไทยไม่ค่อยออกเลยนะครับ <laughs> นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเตาปูนนะครับ นี่เลยครับ เตาปูนนะครับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ นี่ครับ ครับโอ้ครับว่าเป็นแบบนี้ผมพออ่านได้ครับเพราะว่าผมเคยได้ยินตรงที่เขาบอกเขาอ่านมาให้ฟังแล้วผมก็จะจำอะไรแบบประมาณนี้ครับ เรียกว่าใช้ความจำ เยอะมากครับผมจะชอบแบบ เพราะว่าอ่านไม่เป็นเนาะถ้าผมได้ยินคำหนึ่งแล้วผมจะอ่านเป็นพูดเป็นคันว่าผมไม่เคยยินเลยผมก็จะ อ่านไม่เป็นเลยพูดไม่ออกเลยครับพูดก็คือกาคือกาอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแนวนี้ครับคอยครับ เดี๋ยวดูครับโครงข้างรถไฟเมืองไทยครับนี่ครับเป็นหลังคานะครับเขาทำอย่างงามครับทุกคนสวยครับนี่ครับสโลปไปอย่างนี้ครับ มีความเสน่ห์หลายครับมันเจริญครับและมันหรูหราครับเดี๋ยวยังบ่พอครับเนี่ยพัดลมหลายโตครับที่เขามาเปิดนะครับนี่ครับยันนู่นครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโตครับอยู่นี่ครับแค่ฝั่งนี้มีอยู่ห้าโตหกโตแล้วทุกคน พัดลมตัวใหญ่ๆครับโอ้โหสุดยอดครับรถไฟมาแล้วทุกคน กำลังจะพาทุกคนไปนั่ง รถไฟมุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคนไปเลยครับ นี่ครับว้าว นี่ครับเดี๋ยวจะมืดเลยนะลงใต้ดินเลยนะครับทุกคน นี่ครับว้าวไปเลยครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปนั่ง มุดแม่น้ำเจ้าพระยากันครับ มากันสองคันเลยครับ โอ้นี่ครับ โอ้ ไปแล้วไปแล้วทุกคน ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากครับทุกคนที่แบบรถไฟมันกำลังจะไปมุดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะครับคนหลายนะครับสถานีรถ คนจะหลายมากเลยครับ คนเต็มนะครับเพราะว่าสถานีนี้ยาวมากครับแล้วรถไฟก็ยาวนะครับยาวกว่าสายสีชมพูอีกครับ โอ้คน ตื่นเต้นครับนี่ครับสถานีรถไฟ เจ้าพระยาครับทุกคนนี่ครับโอ้โหคันเรือใหญ่มากครับนี่ครับ คันเรือนะครับคันเรือใหญ่ทุกคน ว้าวทุกคนนี่ครับอันพุ่นก็เป็นมีวัดเลยครับเจดีย์เหลืองเลยครับทุกคน สีทองอำลามเลยครับว้าวทุกคน นั่นครับ ตรงนั้นเขาน่าจะสร้างอ่าเป็น ขัวหรือว่าสะพานไม้เนาะทุกคนนะครับ ว้าวทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยากว้างหลายดีครับทุกคน ว้าวทุกนะครับ นี่เลยนะครับเส้นไฟรถเส้นนี้นี่รถคนร้ายเนาะคนแบบเยอะมากเลยนะครับ เต็มขบวนเลยแบบ ตลอดทางนะครับ เส้นนี้ยาวมากเลยครับยาวที่สุดใน กรุงเทพเลยครับที่ผมดูตามดูในแผนที่นะครับ ที่ค่อยดูนะครับทุกคน มันจะยาวแบบยาวอีดีครับไปไกลมากเลยครับ
ไปสถานีสิรินธร
แล้วสถานีมันก็จะห่างด้วยนะครับ
Next station สิรินธร
แต่ละสถานีนะครับเช่นนี้ถือว่าห่างมากครับแต่เจ้าครับรถไฟก็เจ้าอีดีครับ คนก็ร้ายมากครับ แล้วก็คนนั่งรถไฟร้ายครับอยู่เมืองไทยครับ นี่ครับนั่งง่ายไปง่ายครับ แล้วก็นั่งบ่แพง เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนไปดูแถวกรุงเทพนะครับ แต่คลิปนี้ก็เหมือนแบบจะพาทุกคนมานั่งรถไฟดู ช่วยครับทุกคน นี่ครับ มีที่นั่งชายชรา แบบว่า เป็นโดยเฉพาะด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นป้ายหรือหมายเลขบอกนะครับ ผู้สูงอายุ คน ท้องคนถือผ้านะครับ จะมีเป็นเก้าอี้ที่เขานั่งตัวเดียวกันเลยครับ นี่เลยครับ ก็จะมีเป็นห้องแบบสามารถยืนได้เลยครับ แต่ว่าอยู่ข้างในนี่เขายังยังมีเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ อยู่เมืองไทยเด้อครับว้าโธ่ คนนี่คือหลายทุกคน หลากหลายอีหลีครับ นี่ครับ มาถึงอีกสถานีหนึ่งอีกแล้วครับทุกคน
สถานีสิรินธร
คนหลายนะครับ ขนาดเรามาแบบนี้นี่ บอกเลยครับบ่เห็นมีที่คนที่เขาจะดูดบุหรี่นะครับบ่มีครับคนไทยนะครับ น้อยครับ น้อยมากครับ หาก็หาเบิ่งได้ยากนะครับบ่ค่อยเห็นเด้อครับ ส่วนมากเบิ่งที่ข้อยตามเบิ่งนะครับวัยรงวัยรุ่นนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้โทรศัพท์กันเยอะมากนะครับ อยู่เมืองไทยนะครับ แล้วเขาก็เล่นโทรศัพท์เขาก็บ่ได้เปิดเสียงดังเด้อครับ มันบ่เหมือนอยู่ที่ลาวเราเด้อครับ
สถานีต่อไปสถานีบางยี่ขัน
อย่างคนลาวเราบางคนหรือว่าจงค่อยไปเนาะ
Next station บางยี่ขัน
ขึ้นรถกันนี้เขาดูโทรศัพท์นี่เขาบ่ได้เกรงใจคนอื่นเด้อครับ เขาเปิดแบบใช้ลำโพงแบบสุดเสียงเลยครับ อย่างอยู่เมืองไทยนี่เขาใช้เป็นหูฟังเอานะครับ แล้วเขาเล่นโทรศัพท์นี่บ่ได้เสียงดังเด้อครับ นี่เลยครับ มารยาทอยู่คนไทยนี่คือหลายมากเลยครับ มันหลากหลายอีหลีครับทุกคน ครับ อย่างคนทางบ้านข้อยครับ แบบเขาดูดบุหรี่ครับ ดูดต่อหน้าต่อตาไปเลยครับ เขาไม่ได้สนใจและเขาไม่ได้เข้มขัดแบบนั้นครับ แต่อยู่เมืองไทยนี่ครับว่าคนที่จะดูดบุหรี่นี่คือแบบ ต้องหนีนะครับ ต้องแอบซ่อนครับ เหมือนแบบว่าคนที่เขาเพิ่งมา ดูดบุหรี่นะครับ มันจะเป็นแนวนี้เด้อครับ เมืองไทยเด้อครับ มันแตกต่างกันหลายอีหลีเด้อครับ
สถานี
นี่เลยครับทุกคนเขาสร้างนะครับยังสูงกว่าหลังคาบ้านของข้อยอีกครับทุกคน
Next station บางขุนนนท์
เขาเอาไว้บนฟ้าเลยครับ ทางรถไฟอยู่เมืองไทยครับ มันบ่ติดดินเลยครับนี่ครับ ทางรถอยู่ข้างล่างเลยครับนี่ครับ มันยาวแบบนี้ครับ มันไปตลอดทางเลยครับทุกคน โอ้โฮ คนไทยนี่เขาสร้างแบบอัศจรรย์ดีครับทุกคนครับ ค่อยนั่งไปนะครับ ทุกๆเส้นทางนี้จะเป็นทางรถไฟลอยฟ้าหมดเลยครับ นี่เลยครับ เส้นนี้ก็น่าจะเป็นทางด่วนนะครับ ข้างบนครับ โอ้โฮ ทุกคน สุดยอดครับอยู่เมืองไทยครับ มีแต่ตึกสูงๆครับไปไสมาไสก็เหมือนกันนะครับ นี่เลยครับ ที่แบบอยู่เมืองลาวเรายังบ่มีก็เป็นแนวนี้นะครับ มาเบิ่งเมืองไทยนี่เทียบบ่ได้นะครับ โอ้โฮสุดยอดครับทุกคนนี่ครับนี่ครับยังสูงกว่าหลังคาบ้านอีกครับทางรถไฟนะครับ แล้วทางรถไฟนี่เขาบ่ได้สร้างไปติดไปกับดินนะครับเขาต้องยกเป็นสะพานหรือเป็นขัวสูงๆขึ้นไปบนหลังคาบ้านครับทุกคน เนี่ย แบบขับนั่งรถไฟชมวิวครับโอ้โฮเขาว่าอยู่บ้านข้อยมีรถไฟแบบนี้ชมวิวก็ดีมากเลยครับเพราะว่ามันมีแต่ภูเขาเนาะ ชมวิวแบบธรรมชาติเนาะแต่อยู่เมืองไทยนี่คือแบบชมวิวบ้านเมืองนะครับ มันก็รู้สึกแบบ มันมีความแบบอ่าเจริญขึ้นหลายนะครับเราไปไสมาไสก็เห็นแต่มีแต่ตึกบ้านตึกบ้านเรือนของประชาชนนะครับ ตึกสูงๆใหญ่ๆนะครับครับ อันนี้ก็คือเป็นเขตนอกกรุงเทพเลยครับที่ค่อยนั่งเข้ามานะครับ นี่ครับแม่น้ำน้อยๆนะครับ แล้วอยู่ที่ไทยนี่ก็วัดเยอะมากเลยครับ โอ้นี่ครับยังสูงกว่าหลังคาบ้านอีกครับ ตอนแรกเขาก็คิดว่ารถไฟนี่เขาจะสร้างไปกับดินนะครับแต่ว่ามันทุกเส้นนะครับ
ขอโทษท้ายคลิปแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าข้อยบ่ฮู้นะว่าเส้นนี้มันจะมีเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มันบ่ได้มุดดินทุกคน ตอนแรกข้อยคิดว่ามันจะมุดดินนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ